อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามีงบ สามหมื่นสองพัน บาทกันนะครับ ในการจัดคอม gaming พร้อมแต่งโทนสีดำตัดขาวแบบดุๆกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ ก็ใกล้วันที่ สิบห้า เดือน สอง แล้วนะครับ ก็จะมีพวกโค้ดพวกโปรโมชั่นให้เก็บเนอะ ช่วงนี้ก็แนะนำให้สะสมคูปองกันไว้นะครับ คุณจะได้ของถูกๆนะครับ จากงบประมาณ สามหมื่นสองพัน เนี่ย ก็น่าจะอยู่ในระดับประมาณ สามหมื่น ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อในเวลาปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน เนี่ยแหละนะครับ มา มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ผมขอใช้เป็น ตัว ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ ผมขอเป็นตัว F ละกัน อ่า เพราะเดี๋ยวเรามีการ์ดจอแยกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะดีกว่า ไอ ห้า Gen สิบสอง เนี่ยค่อนข้างมาก คือ ไอ ห้า Gen สิบสาม กับ ไอ ห้า Gen สิบสอง เนี่ยค่อนข้างต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อย่างใน ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ มันจะมี Efficient Core เพิ่มขึ้นมาอีก สี่ ก็คือจากปกติเนี่ย ไอ ห้า Gen สิบสอง ลงไปเนี่ยก็จะมี หก Core สิบสอง Thread นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมี สิบ Core สิบหก Thread ขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่ง ไอ้สี่ Core ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็จะช่วยจัดการงานรองงาน background ให้นะครับ ทำให้เพื่อนเล่นเกมได้แบบลื่นไหลมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องแบ่ง core ไปจัดการงานอื่นอะเวลาเล่นเกมอะหก core หลักจะได้โฟกัสกับงานหลักก็คือเกมไปเลยตรงๆนะครับ ซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะครับ ร้านอื่นอาจจะประมาณ แปดพันห้าร้อย แต่ใน Shopee เนี่ยผมจะเห็นอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้คือเพิ่งเช็คเมื่อกี้เลยนะครับ วันที่ สิบ ตอนบ่ายสอง ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ทุกชิ้นที่ผมจัดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีลิงก์ที่ใต้ description ให้นะครับ ก็อย่าคัดร้านคัดราคาไว้ให้แล้วล่ะ เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์เพื่อสั่งซื้อโดยตรงได้เลยนะครับ ส่วนสาเหตุว่าทำไมผมถึงเลือก ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอฟ เพราะว่าราคาเนี่ยมันโดดขึ้นมาจาก หนึ่งสองสี่ศูนย์ ไม่มากนะครับ แต่ว่าสเปคและความแรงที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับ หนึ่งสองหกศูนย์ เค เลยนะครับซึ่งมันแรงกว่า หนึ่งสองสี่ศูนย์ ตัวปกติเนี่ย ประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรงโดยรวม เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่า คิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะเจาะมากๆนะครับ มี e-core เพิ่มมา สี่ และประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเยอะ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ขยับไป หนึ่งสามห้าศูนย์ เพราะ หนึ่งสามห้าศูนย์ เนี่ยมี e-core ตั้ง แปด core นะครับ คือเยอะกว่านี้อีก สี่ core นะครับ เป็น สิบสี่ core ยี่สิบ thread ก็ราคาก็จะกระโดดไปในส่วน ซี พี ยู เนี่ยเป็นประมาณ เก้าพัน บาทตอนนี้ใน Shopee นะครับ ก็ราคาเนี่ยโดดขึ้นไปอีก สองพัน แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันมากเหมือน หนึ่งสองสี่ศูนย์ อัพมา หนึ่งสามสี่ศูนย์ แล้วอะนะครับ แล้วคุณก็เสียเงินเพิ่มระดับหนึ่ง ซึ่งไอ้ระดับตรงนี้เนี่ยเอาไปลงการ์ดจอแรงกว่านะครับ พูดตรงๆเลยเอาไปลงการ์ดจอแรงกว่า และในคลิปนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้สนของแต่งไม่ได้ใส่ชุดน้ำเอาอะไรพวกนี้ออกเนี่ย ก็อัพการ์ดจอได้อีกแรงขึ้นเยอะมาก แต่ในคลิปนี้เราก็จะเน้นแต่งกันนั่นแหละนะครับ ก็จะมีเมนบอร์ดสวยๆ มีไฟ มีชุดน้ำ อาร์ จี บี เคส ดีๆ เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ของพวกนี้เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น กลางๆ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ และงบ สี่ห้าพัน ที่เหลือเนี่ยก็แนะนำไปอัปเกรดการ์ดจอเพิ่มแทนมากกว่า ถ้าอยากจัดสรรงบ สามหมื่น ให้มันแรงที่สุด อ่ะในส่วนของ ซี พี ยู ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนบอร์ดเนี่ย เมนบอร์ดผมมีให้เลือกสองตัวนะ มี สองตัวที่จะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับราคาก่อน ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็จะมี สอง ตัวเลือกที่จะแนะนำก็คือ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี สี่ นะครับ แล้วก็ ASUS อี เอ็กซ์ บี หก ศูนย์ เอ็ม วี ห้า Pro อ่าเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโทนดำตัดขาวสวยๆเลยนะครับ เข้าธีมที่เราอยากได้เลยนะครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยค่อนข้างดี ภาคจ่ายไฟเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีพอร์ต มีช่อง เอ็ม ทู ให้แบบเพียงพอนะ พอใช้ แต่ว่า ตัวที่ผมเห็นว่าเฮ้ยมันคุ้มกว่ามากๆเนี่ย ถ้าคุณอัพขึ้นมาอีกสัก ห้าร้อยเนี่ย เอาเป็นเจ้า บี หก ศูนย์ เอ็ม อี เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ย คุณจะได้ เอ็ม ทู เพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งเป็น สอง ช่องนะครับ ซึ่งมันเป็น เอ็ม ทู Gen สี่ ด้วย คือ เอช หกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เนี่ย ไอช่อง เอ็ม ทู ตรงเนี้ยมันเป็น Gen สาม นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะมี สอง ช่องนะครับ เห็นไหมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็อันบนเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม ทู Gen สี่ คูณ สี่ ซึ่งมีความเร็วสูงกว่า Gen สาม ถึง สอง เท่านะครับ เวลาคุณใส่ เอส เอส ดี Gen สี่ เข้าไปเนี่ยก็จะได้วิ่งได้เต็มความเร็วนะครับ จะไม่ตันที่แบบ สามพัน ปลายๆ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือได้เกือบเกือบ แปดพัน เมกต่อวิเลยทีเดียว ซึ่งมันถือว่าเร็วมากและคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ใช้นะครับ และโทนสีเนี่ยก็จะไม่ใช่ดำตัดขาวแล้วจะเป็นดำตัดแดงแทน ซึ่งก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ก็แล้วแต่สไตล์ผมก็เลยแนะนำสองตัวนี้นะครับ ก็สองตัวนี้นะครับ ก็สวยทั้งคู่แล้วก็วัสดุดีทั้งคู่ แต่ว่าถ้าเทียบตัวสเปคแล้วเนี่ย ตัวนี้จะดีกว่าทั้งด้านจำนวนพอร์ตเชื่อมต่อแล้วก็ชิปเซตด้วยนะครับ ซึ่งมันส่งผลกับสเปครวมๆเนี่ยจะทำให้เครื่องในตัวนี้มันแน่นกว่า ส่วนด้านความทนทานแล้วคุณภาพวัสดุเนี่ยผมโอเคทั้งคู่นะ จะเลือกตัวไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเลือก บี หกศูนย์ เนี่ย ตัวนี้จะรองรับ bus แรมได้สูงกว่า เอช หกหนึ่งศูนย์ ตัวเมื่อกี้อีกระดับหนึ่งนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบขาวดำเน้นๆน่ะ ก็ใส่เป็น Prime แทนได้นะครับ หรือถ้ามีงบเพิ่มนะครับ จะไปตัวอื่นๆ อย่างเช่นแบบ Steel Legend ก็ได้ อันนี้ตามสบาย แต่ไม่อยากให้เพิ่มเมนบอร์ดจนต้องไปลดการ์ดจอหรือตัวอื่นๆนะ เพราะมันจะส่งผลกับความแรงเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ การ์ดจอเนี่ยผมจะใช้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ Zotac สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเจอ สิบ กิก สิบสอง กิกเนี่ย ก็แนะนำแบบนั้นมากกว่านะครับ ตัว แปด กิกเนี่ยจะแรงน้อยกว่าปกติระดับหนึ่ง ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หมื่น เป๊ะๆนะครับ หมื่น เป๊ะๆ ซึ่งถูกกว่าในนี้อีก หนึ่งพัน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ ไปตามซื้อได้นะครับ ช่วงนี้ราคาดีมาก แต่ว่าถ้าคุณต้องการแบบมือสองได้โอเคนะครับ คุณจะจบได้ในแบบ ห้าหกพัน นะครับ คุณซื้อ อาร์ ที เอ็กซ์ รุ่นแบบ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สามศูนย์แปดศูนย์ ได้เลยนะครับ ในงบประมาณนี้ ถ้าโอเคกับมือสองก็จัดแบบนั้นได้เลยนะครับ ตามสบายนะครับ แต่ถ้ามือหนึ่งในงบประมาณ หมื่น เนี่ยสามศูนย์หกศูนย์ นั่นแหละคุ้มสุด อยู่ที่ว่าคุณจะได้ในช่วงราคาไหนนะครับ เพราะบางทีมันก็มีตัว สิบ กิก สิบสอง กิก อะไรเงี้ยโผล่มาถูกๆก็มี แต่อันนี้ผมเลือก แปด กิก ไว้เป็น base ก่อน เพราะว่าเชื่อว่า หมื่น เนี่ยทุกคนหาได้ ทุกคนหาซื้อได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรมนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย นะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ พี เอ็น วาย เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ บัส สามพันสองร้อย ก็จะเป็น แปด กิก สอง ตัวนะครับ ก็เต็มสล็อตเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเผื่อว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะใส่ สามสิบสอง กิก ดีไหมอะไรเงี้ยก็ใส่เป็น สิบหกคูณหนึ่ง ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยหา สิบหก กิก อีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมี สอง สีให้เลือกนะครับ จริงๆมีแบบบัส สี่พัน ให้เลือกด้วย ถ้าเพื่อนๆใช้เป็น บี หกศูนย์ ตัวนี้เนี่ย ก็ใส่เป็น bus สี่พัน ได้นะครับ แต่ถ้าใช้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็ใส่เป็น bus สามพันสองร้อย อย่างนี้นั่นแหละนะครับ bus สี่พัน ก็ราคาประมาณ สามพัน นะครับ เพิ่มขึ้นมา หกร้อย ความแรงก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ก็พอเห็นอยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเอ้ย bus สามพันสองร้อย ช่วงนี้เนี่ยมันราคาคุ้มมากนะครับ ถ้าคุณหาถูกๆเนี่ยก็น่าจะได้ในราคาประมาณ สองพัน หรือ สองพัน ต้นๆนะครับ ก็จะแนะนำเป็นคู่นี้แล้วกันนะครับ จะได้อยู่ในงบด้วย แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี เนี่ยก็วันนี้ขอตัวแรงเลยแล้วกันนะครับ ขอเป็น เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่เร็วที่สุดของ Western Digital นะครับ ซึ่งมาในราคาที่คุ้มค่ามากๆ ตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี Gen สี่ คูณ สี่ นะครับ แต่ความเร็วก็ไม่ได้เหนือชั้นมากมายนะครับ ก็เร็วกว่าตัว Gen สาม นิดหนึ่งนะครับ และเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มมีคำถามแล้วว่า อ้าว ถ้าเราเลือก เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เมื่อกี้ ซึ่งมันมีแค่ช่อง Gen สาม เนี่ย มันใส่กันได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือใส่ได้นะครับ สามารถใส่ตัวนี้ตามได้เลย แต่ว่าความเร็วเนี่ยก็จะ limit แค่ Gen สาม เท่านั้นนะครับ ก็จะวิ่งแค่ประมาณ สามพัน ปลายๆ ซึ่งมันช้าลงนิดเดียว เพราะตัวนี้มันความเร็ว สี่พัน เท่านั้นเองนะครับ เหลือ สามพัน ปลายๆเนี่ยน้อยมากนะครับ สามารถใส่กันได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบอ่าในเมื่อมัน Gen สาม ก็อยากใส่ Gen สาม ไปเลย จะได้สบายใจ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็น Gen สาม นะครับ แต่ถ้า ดับเบิลยู ดี Blue ตัวคุ้มๆเลยก็ เอส เอ็น ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็เป็น Gen สาม นะครับ ความเร็วก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ตัวนี้ประมาณ สามพัน กว่าๆ ซึ่งความเร็วระดับนี้เนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ คุณจะเล่นเกม คุณจะทำงานตัดต่ออะไรเงี้ย มันเกินพอเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำตัวหลักเป็นตัวนี้แหละนะครับ เอามาลง Windows และถ้าเพื่อนๆอยากได้พื้นที่เพิ่มนะครับ ก็อาจจะใส่เป็น เอ็ม ทู อีกตัวหนึ่งที่ถูกลงหน่อย หรือว่า เอส เอส ดี SATA ก็ได้ ในบอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมี สอง ช่อง ส่วน เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ตัวเมื่อกี้มีช่องเดียวนะครับ มีช่องเดียวนะครับ ที่เหลือต้องใส่เป็น SATA แต่ SATA ก็ใส่ได้หลายตัวนะครับ อย่างน้อยๆก็ สี่ ตัว คุณจะใส่ตัวละหนึ่งเทราไบต์เลยก็ได้นะครับ ซึ่งความเร็ว SATA ห้าร้อย กว่าเมกเนี่ย ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เต็มที่เลย ต้องการเท่าไหร่ ห้าร้อย กิก หนึ่งเทราไบต์อะไรเงี้ย ก็ใส่ไปตามที่ตัวเองใช้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆ เอส เอส ดี ก็มีแนวโน้มถูกลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณคิดว่ายังไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ก็ซื้อตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ไว้ไม่พอค่อยซื้ออัพทีหลังก็ได้นะครับ อีกสักปีสองปีค่อยมาอัพเนี่ยซื้อที่หลังดังกว่านะครับ คุณจะได้ตัวที่สเปคดีกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply นะครับ power supply เดี๋ยวผมเรียงราคาแป๊บหนึ่ง ผมก็จะแนะนำเป็นพวก Silverstone ตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็ Antec บี ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า เออผมแนะนำเอาสัก หกร้อยห้าสิบ วัตต์ดีกว่านะครับ ในในในตัวสเปคนี้เนี่ยผมจะแนะนำประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย วัตต์นะครับกำลังดี เพราะว่าอย่าลืมว่าการ์ดจอกับ ซี พี ยู ที่มันมันไม่ได้กินไฟเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีใส่พวกชุดน้ำ แล้วก็เพื่อนๆบางคนก็น่าจะแบบใส่พัดลมติดไฟเพิ่มอะไรอะไรพวกนี้แบบแพรวๆเต็มเครื่องเลยนะครับ ก็ขอเผื่อไว้ให้ด้วยนะครับระดับหนึ่ง ก็จะแนะนำเป็น หกร้อยถึงเจ็ดร้อย วัตต์นี่แหละนะครับกำลังดี ถ้าใครที่เผื่ออัพการ์ดจอตัวแรงๆนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยผมเผื่อให้แล้วตัวนี้เป็นตัวที่แรงมากตัวหนึ่งนะครับ คุณจะใส่ สี่ศูนย์ แปดสิบ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เลยก็ยังได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเผื่อแบบเอ้ยเผื่อเดี๋ยวอัพ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อ่ะหรือแบบ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดาหรือ สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่จะมาอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับมันจะคล่องตัวกว่า คุณจะอัพการ์ดจอได้หลากหลายกว่ามากๆนะครับยกเว้นรุ่นท็อปๆถ้าแบบรุ่นท็อปๆนี่ power supply คงต้องตัวละ สี่ห้าพัน ละในตระกูลรุ่นคุ้มๆเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเผลอๆไม่นะครับเพราะงั้นถ้าจะจัดแบบ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็หนักนิดนึงแต่ถ้าแบบรุ่นรองๆหรือกลางๆได้เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะครับเอาประมาณนี้นะครับส่วนแบรนด์ก็พวก Silverstone Antec Thermaltake นะครับ Corsair ตัวกลางๆอะไรเงี้ยก็โอเคก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับส่วนเคสนะครับเคสก็ผมผมเหลือไว้ให้นะครับงบคุณมีอีกแบบสามอีก สี่พัน ได้นะครับเพราะว่าการ์ดจอมัน หมื่นหนึ่ง อันนี้ถูกกว่า หนึ่งพัน แล้วก็ ซี พี ยู ก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถูกลงอีก หนึ่งพัน ถ้าเกิดรวมๆตรงนี้เนี่ยคุณน่าจะเสียไปประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองแต่งบตามคลิปคือ สามหมื่นสองพัน คุณเหลืออีก ห้าพัน นะครับซื้อเคสกับชุดน้ำฟรีสไตล์เลยฟรีสไตล์เลยจริงๆ คุณจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เอ็น ซี เอ็กซ์ ที นะครับ เอช ห้า Flow White นะครับ หรือจะเอาเป็น Elite White แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะจัดสรรงบยังไงเลยนะครับ มีเคสคอมสีขาวดำให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมมีเคสที่ถูกและดีตัวหนึ่งนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ก็คือ Montech นะครับ เอ็ม ทู เอ็กซ์ สอง แต่เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูดีกว่า เดี๋ยว select ตรงแบรนด์ตรงนี้แทน อ่า Montech นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Montech เนี่ยส่วนใหญ่แล้วงานประกอบจะถือว่าค่อนข้างดีเลย ถือว่าคุ้มค่าที่ได้สัมผัสอยู่นะครับ ซึ่งรุ่นถูกสุดก็จะมี เอ็กซ์ ทู นะครับ Mesh Black กับ Mesh White นะครับ สีดำสีขาวก็เลือกกันเอาได้นะครับ หรือจะเพิ่มเป็น เอ็กซ์ สาม ตระกูลพวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ จัดสรรได้ตามสบาย แต่ว่าระวังเรื่องความยาวของการ์ดจอด้วยนะครับ เผื่อบางทีเพื่อนๆเห็นการ์ดจอเท่ๆซื้อมาปุ๊บใส่เคสไม่ได้นะครับ อัน อันนี้ระวังด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเสียตังค์เพิ่มเปลี่ยนเคสอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมเลือกเป็น Mesh Black แล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำเป็นโทนสีดำแล้วก็เมนบอร์ดสีดำแรมสีดำนะครับให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปรับไฟ อาร์ จี บี เป็นสีขาวแทนนะครับ ให้มันตัดกันสวยๆ ซึ่งแรมเรามีไฟแล้วนะครับ ส่วนเคสผมไม่มั่นใจว่าเขาจะแถมพัดลมมาให้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอาจริงหาซื้อเองก็ได้นะครับ ตัวละร้อยสองร้อยถ้าแบบรุ่นดีๆเลยนะ ราคาก็แค่ประมาณนั้นเอง สองตัว สามตัว ห้าตัว หกตัวก็แล้วแต่ตามสบายเลย ส่วนชุดน้ำนะครับ ส่วนชุดน้ำเนี่ยก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็จะเอาเป็น T-Force Silent แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบ ไอ ดี Cooling Master Cooler อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ สองตอน สามตอนก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเลือกเป็น Montech เอ็กซ์ สอง เนี่ยใส่ได้แค่ สอง ตอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยวางด้านหน้าได้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น สองร้อยสี่สิบ ก็ได้ ก็คือพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สอง ตัวนะครับ ซึ่งไอ้สามหกศูนย์ แบบเนี้ยมันใส่ไม่ได้นะครับ จะใส่ได้เป็น สอง ตัวแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเว็บเนี่ยมันมีให้เลือกไม่เยอะนะครับ Silverstone เองก็มีรุ่น สอง ไอ ดี Cooling หรือ Cooler Master อะไรเงี้ย มันก็มี สอง ตอนให้เลือกได้แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งก็แนะนำให้เลือกเป็น สอง ตอนอันนั้นแหละนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นเคสที่ใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จัดสรรกันได้แบบตามสบายเลย อยากจะแต่งมันยังไง ก็เอาที่คุณชอบที่สุดนั่นแหละ แล้วก็มาดูด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเฮ้ยเราได้คอมสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ย เราแต่งมันเต็มที่แล้วเนี่ย มันจะเล่นเกมได้ลื่นแค่ไหน นะครับ เริ่มที่ Cyberpunk นะครับ สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ปรับ Ultra Full เอช ดี ได้ หกสิบสาม เฟรม God of War Ultra Full เอช ดี ได้ หกสิบสี่ เฟรม Elden Ring ปรับสุด Full เอช ดี ได้ หกสิบเอ็ด เฟรม Red Dead Redemption สอง Ultra Full เอช ดี ได้ หกสิบเอ็ด เฟรม Far Cry หก Ultra Full เอช ดี ได้ เก้าสิบเจ็ด เฟรม จี ที เอ ห้า Very High เอ็ม เอส เอ เอ คูณสอง Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เฟรม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ปรับต่ำ Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรม Fortnite ปรับต่ำ Full เอช ดี ได้ สองร้อยสามสิบหก เฟรม Overwatch สอง ปรับต่ำ Full เอช ดี ได้ สามร้อยเก้าสิบห้า เฟรม Rainbow Six Siege ปรับต่ำ Very High Texture เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ Vulkan Full เอช ดี ได้ สามร้อยแปดสิบหก เฟรม และ ซี เอส จี โอ ปรับต่ำ Full เอช ดี ได้ไปถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในเกมที่มันกินสเปคมากเนี่ย เกมระดับ เอ เอ อย่าง Cyberpunk God of War Elden Ring Red Dead อย่างเงี้ย เล่นได้เกิน หกสิบ เฟรมหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเกม e-sport ทั้งหลายที่คุณต้องเน้น frame rate สูงๆเนี่ย การปรับต่ำก็พาคุณไปแตะ สองร้อยถึงสามร้อย เฟรมได้แบบสบายมากๆนะครับ ซึ่งคุณอาจจะใช้พร้อมกับจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สองร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่าจะใช้คู่กับจอ โฟร์ เค หกสิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากเล่น โฟร์ เค ปรับสุดภาพสวยๆเนี่ย อาจจะตกลงไปเหลือที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ อาจจะต้องการการ์ดจอสัก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ที่จะเล่นได้แบบปรับสุด หกสิบ เฟรมชิวๆนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับ ส่วนในระดับ Full เอช ดี เนี่ยก็ถือว่าเกินพอละนะครับ หกสิบ เฟรมลื่นๆ รวมๆแล้วผมก็เลยคิดว่าเออสเปคนี้เนี่ยเป็นสเปคที่คุ้มมาก ก็เลยอยากเอามาอัปเดตกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ที่แบบไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยสัก สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยก็เอาอยู่ละชิวๆนะครับ งบนี้อาจจะเพิ่มการ์ดจอแทนนะครับ คือถ้าแบบเราไม่แต่งหรือเราพยายามจะลดงบเนี่ย สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน คือพอเลย หรือถ้าอยากได้งบไปโปะเพิ่มความแรงเนี่ย คุณอัพแค่การ์ดจอ งบเหลือเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะครับ แล้วคุณจะได้แบบโคตรแรงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์ หรือว่าจะกด Super Thanks ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ